สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นแต่ถือประกอบวะ อ๋อแอะมาดิมาพี่น้องมื้อนี้มากินปลาส้มครับผม พี่น้องทางอุบลส่งมาให้เดี๋ยวอยู่สิบอกช่องทางเด้อพี่น้องเธออยากซิมนำครับผมอันนี้ทอดกรอบๆเลย ปลาส้มกิโลหนึ่งนะครับโลหนึ่งนี่แหละ เนี่ยอันนี้ทอดเอาผู้ใดมักหมกมักดิบก็กินโลดโอ้หัวหลุด เอาแม่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินข้าวซุ่มกับยายเด้อมื้อนี้กินทอดส้ม
ถึงสิกรอบปานใดก็มันก็ ขาดคือเก่าเนาะแม่เนาะ
เพราะว่ามันเป็นส้มพี่น้อง
เอาไปนึ่งสิมันก็เละมันบ่คือปลาสด เอาจัดการ
ป ลาส้มโอ
กิน้เล่งกินเล่งแซง
กินปลาเมืองอุบลนู่นเป็นจั่งใด
แม่นเพิ่นส่งมาทางอุบลนี่น่ะ เธออยากซิมก็นั่นเด้อพี่น้อง
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวสิบอก เอาละเด้อบัดนี้เด้อ พริก
หือ
ยัง แซ่บบ่
ส้มเมืองอุบลก็แซ่บกว่าส้มเมืองหนองคายอยู่ตัวนี้เนาะ เมืองอุบลบ่แม่นน้ำโขงเลยลูก มันเป็นน้ำมูลนี่
น้ำหยัง บ่
ปลาน้ำมูลนี่เนี่ย
มัน
กล้างมันก็บ่เก่งปานใดคันเราเฮ็ดส้มไว้ กินกับบักพริกบัดนี้
เราเฮ็ดมื้อวานนี่ส่งมาฮอดแล้ว
โอ้ก็ไวอยู่เดะเนาะ
คันมักส้ม 3มื้อกำลังดี นี่ผมหิวเนาะมันเป็นตาแซ่บแหน่เบิ่งดูท้องมันน่ะ นะครับ โลหนึ่ง ผมถามอยู่ ได้เตียบบ่เฮ็ดบ่ปลาบ่มีครับ
โอ้อึดปลาหลายพี่น้องอึดปลาหลาย อยากเฮ็ดอยู่
แต่นี่ผ่านอยู่เดะเนี่ย
แม่น
บ่แม่นผ่านไปเลยเด้อครับ เนื้อ กินคือมูมมาม
คันว่าเราทอดมันสิเนื้อมันสิแน่นเข้าเลย แต่ว่าเราอย่าไปปิ้งใส่ไม้หีบเราเด้อพี่น้องมันโยดใส่ไฟเบิดเดะล่ะ
โยด ต้องห่อตอง ปลาซิว แม่ ปลาซิวมาลงเบิ่งหั่นน่ะพุ่นน่ะ เต็มเลย
ปลาซิวมันแพ้ไว้อะ ยายมักหัวพี่น้องยายมักหัว
นี่ใครว่ามักหัวของแท้
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เออนัวดี
ส้มปลานี่ มันก็คล้ายๆกับส้มหมูแหละพี่น้องส่งไปคันโดนมันก็สิเริ่มส้มขึ้นมา แต่เพิ่นก็เฮ็ดได้ดีอยู่นี่บ่เปื่อยเลย ยอมรับว่าแซ่บอยู่แซ่บ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งมาให้กินเด้อ ผู้ใดล่ะส่งมาล่ะลูก
เดี๋ยวผม ใส่คอมเมนต์ไว้ ผมทำได้ถามเขาเจ้าอยู่ว่าเราขายจักบาท มันว่า เดี๋ยวสิส่งไปซิมเด้อ ปลาทางอุบลว่าซั่น ส่งมาอีหลีบัดนี้ เห็นก็อยากอีหลีบัดนี้ ก็เลยกิน นัวกำลังดีเลยกำลังมันๆเนี่ยน่ะ
บ่ได้ส้มหลาย ส้ม5ตัว ผู้ใดมักส้มเอาไว้จักหน่อยพี่น้องเอาไว้จักหน่อย เพิ่นผู้มักเพิ่นกินดิบเพิ่นก็กินโลดจังซี้นะ ผู้ใดมักทอดก็เอาไปทอด ผู้ใดมักปิ้งก็เอาไปปิ้งแต่ว่าห่อใบตองเด้อพี่น้องเด้อการส้มเราเนี่ยแต่มันโยดใส่ไฟ ใส่บักพริกแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆโอ้เข้าท่าพี่น้องเข้าท่า
คันมันส้มอีหลีนี่ก้างมันสินิ่ม ส้มแบบส้มนี่ครับผม
บ่คันมันส้มแล้วมันก็บ่ทันนิ่มต้องไปใส่ตู้เย็นซะก่อนมันก็สิกลับคืนมานิ่ม
บักพริก
พริกอันนี้ก็แซ่บลูกแซ่บ
มา
มักแบบใดเราก็มากินกับ พริกเล็บมือนาง คันแม่ปลูกก็สิว่าเล็บมือยายนั่นล่ะ
เอ้า คันผมปลูกก็สิบ่ว่าเล็บมือหยุดซั่นบ่บัดนี้
เล็บมือผมเดี๋ยว คันยายไปตึกแต่จั่งซี้ยายบ่มาเรือนนั่นนะ
แต่บ่ได้ยังบ่มาอยู่
มักไปหาพี่น้องเอ้ยมักรุ่น
ผมไปกินข้าว ผมลงคลิปพี่น้องเพิ่นถามหาแม่ ลงรูปจั่งซี้น่ะ ยายไปไสจั่งซี้นะ โอ้อยากสิบอกพี่น้อง โอ้ลอยไปเล่นเก่งคือหยัง
ยายลอยไปเล่นห้างพี่น้องเอ้ยห้างก็ห้างหรูๆห้างหรู
ห้างหยังยามมื้อคืน ห้างเขาเปิดให้บ่ยามมื้อคืน
ๆมาแจ้ง แม่ละเปิดเอง
อืม
ห้างสะดุ้งพี่น้องห้างหรูๆหรูแบบใด ลางห้างก็ขึ้นเมื่อก็หรูปุ๊บลงพุ่นน่ะมันเก่าหลายอะ
รู้เฮิมลงบ่ติ
<laughs>
อันตราย
มันบ่สูงดอก แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี มันบ่เล่นนะพี่น้องแซ่บอีหลี
กำลังมัน เดี๋ยวมื้ออื่นพู้นส้มน่ะ มักแบบนี้ล่ะแหม ถ้าแบบคันส้มส้มนี่ผมบ่เฮ็ด บ่มักสุก
มา เพิ่นก็เอาข้าวยัดใส่ท้องคือแม่อยู่ คันเอาข้าวยัดใส่ท้องมัน ปลามันสิบ่เน่า
แม่นบ่
แม่น
ซุมอยู่ในฝาของโทษข้าวเต็มท้องแล้วเนาะ
แม่น
ลอยน้ำลงลงลงเอา
จังหวะมันบ่เน่าหั่นล่ะ
อืม หัว
คือว่าจั่งซั้น
หยอก อืม มันสิไปตัวที่สองแล้วเดะเนี่ย
เนี่ย
มันมาแล้วล่ะวะ ตัวหนึ่งนี่เข้าเบิดไปบกไปเบิดกันสามปั้นแล้วเนี่ย
เนี่ยมันจะมีเขา
ทำไปนานแล้ว
คันสมมุติว่ามีเขามีไข่ปลายามมีไข่น่ะ บ่แม่นว่าสิเอาไข่มันไว้เด้อพี่น้องเด้อดึงพวกออกเบิดเฮ็ดส้ม
มันสิเน่า
สิเน่าไข่มันก็เอามาเฮ็ดอีกต่างหาก
เอาไปเฮ็ดส้มแล้วค่อยมายัดใส่ใหม่บ่
บ่เฮ็ดพอมันเลย
บ่อั่นสูตรไผสูตรมันแหมลางคนเพิ่นก็เฮ็ดอยู่แหม ผมเคยซื้อมากินอยู่ ส้มไข่ปลา
แม่น
ที่มันมีปลานำ
แต่แม่บ่เคยเฮ็ดแม่ย้านมันเน่า
อืม อย่างว่าอั่น แม่เรียนวิทยายุทธบ่ถึง วิชานั้น แต่ส่วนมากจะเอาข้าวยัด
แม่น แม่เรียนแค่ประถม บ่ได้เรียนฮอดปริญญา
อ๋อ เว้าหยอกซื่อๆดอก เว้าไปหยังไปไกลปานนั้นแท้
เอาผู้เพิ่นเฮ็ดเก่ง โอ้
อะพ่อเรา
มุมใส่มุมใส่อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว
มัน มัน
เป็นมันๆส้มๆเผ็ดๆจักหน่อย
ส้มหลายบ่ก็บ่ ให้มันมันน้ำมันหึ
บ่ส้มต้องมัน
เอ้า
มันเป็นไร
เอาส่ำนี้บ่เรา
เอาส่ำนี้
ผมปิดติบข้าวเนาะ บายพี่น้อง ผู้ใดอยากซิมอยากตามไปซิมเดี๋ยวอยู่สิให้ช่องทางการติดต่อหรือว่าช่องทางเทื่อพี่น้องอยากติดต่อเพิ่นไปเนาะเดี๋ยวสิไปไว้ในคอมเมนต์นี่แหละ
แม่น จ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ที่มากินนำกันกินนำกันบ่น้อกินนำยายบ่น้อทอดส้มกับบักพริกกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บเด้อพี่น้องแซ่บพี่น้องเมืองอุบลมันฝากมาให้
หยอกหยอกหยอก หยอกแหน่
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาเป็นครอบครัว Aroy N ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงไปไสมาไสก็พ้อแต่คนดีๆความดีๆเด้อพี่น้องเด้อคือจั่งยายนี่เห็นบ่เพิ่นก็ฝากไว้กินขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆค่ะร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อโชคดีเบิดสุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
อย่าลืมบ่เฒ่าเด้ออย่าลืมทอดกินเด้อพี่น้อง
อย่าลืมกันเด้อ ครับผมแซ่บครับผมสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับคุณลูก
โอ้มาไหว้ข้อยอิหยังยายอันนี้แหม
เอาสิหาว่าแม่บ่มีมารยาท <laughs> เออแซ่บแซ่บ
มันคือมันแท้วะแม่
มันจั่งว่า
มันบ่ส้มเนาะ
มื้อหน้า
แต่ว่าเราต้องปองเลยอะ
อีกมื้อสองมื้อ ต้มกิ๊บ
อืม